สำหรับตัวนี้GRATIA เนาะ ซ่อม ก็ ตัวเสีย เฟสอะพังมาแล้วแต่ตอนนี้ ถอดตัวเสียออกให้หมดนะตัวเสียเจอแล้วก่อนที่จะใส่ ของลงไปเนี่ยให้จ่ายไฟเข้าก่อน จ่ายไฟ ออกแล้วนะ ต่อไปก็สังเกตสังกานะจับดูนะ โดยการให้วัดไฟ ก่อนนะ ขอมิเตอร์ดิจิตอลตัวนี้หน่อย ตอนนี้เรา นะ ใช้ตัวนี้อยู่เจอตัวนี้ด้วย เป็นเข็มด้วย อันนี้จิ้มกราวไว้ตรงนี้ ผมวัดไฟ ตอนนี้ได้วัดได้100นึงนะ บวกลบ100ก่อนละกัน ลบ100อยู่นะ ไฟบวกลบเราได้มาแล้วเนาะ บวก100ลบ100ทีนี้ เราจะ ใส่เฟสเนี่ย หาสัญญาณ พวก ที่มันเป็นคอมพิวเตอร์ที่แปลงมาเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยวัดดูมันจะเจอมันหรือเปล่านะ แต่เครื่องนี้สังเกตสังกาแล้ว IR ตรงเนี้ยพังแน่นอนเพราะว่าร้อนมาก วัด แบบนี้ก่อนก็ได้ วัดลงไป x1 อันนี้ก็ยังไม่มีออกมานะ ตัวนี้ก็ยังไม่ออก วัดบิด ตามไปทางนี้สักหน่อย สโคปไม่โฟกัสอะไร ใส่ x10 ไปก็ได้นะ เห็นไหมว่ามัน สูงหน่อยนะ มันไม่มี ความถี่ไม่มีอะไรขึ้นมาเลยนะ ซึ่งตัวนี้ ใช้มือนี่นะฮะนะตอนนี้ครั้งนี้ออกแล้วนะ จะ square ที่ความถี่มาครับคาเกตนะ ใช้มือเอานะฮะ ฝั่งนี้ ไม่มีนะฮะฝั่งนี้ เกต โอเคไม่มี สิ่งเป็นไปได้คือ IR มาเสียแน่นอน จับแล้วมือแล้วมันร้อนอยู่ แล้วก็ตัวนี้แกน แกนไหม้นะรื้อออกมาแล้วก็พันเข้าตามเดิม นะ ผู้ช่วยขอลวดหน่อย ครับ ลวดนะ ลวดนะหาไม้เส้นเท่าเดิมรื้อมาเหมือนเดิมแล้วพันเข้าไปใหม่นะไม่งั้นใส่ไปมันก็จะพาพังอีก นี่ก่อน ทีนี้ ถามว่าทำไมใช้ตะโขบแล้วถ้าคนไม่มีตะโขบจะซ่อมยังไงได้ เราก็ต้อง ทำอะไรที่แบบไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะ คำตอบไปหาเองนะ ผมตั้ง มิเตอร์ ตั้ง10 โวลต์ก็แล้วกันผมวัดเกตจากทางนี้ ดูนะ ทิ่มไปที่ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้เข็มมิเตอร์อยู่ปกติอันนี้ให้ตับ นะมีการสัญญาณเคลื่อนสัญญาณมอดอยู่นะ ง่ายๆนะเป็นการหาเอานะครับตอนนี้ก็รอดูอีกท่อนหนึ่งคือ พันแกนกับใส่เฟสลงไปนะเราทดลองเสียงนะครับ รอสักครู่ มาถึงขั้นตอนนะก่อนที่จะใส่เฟสไป ตอนนี้ไอสีที่มันพังเนี่ยมันลบเบอร์มานะ ก็เปลี่ยนให้ซะทั้งสองตัว จะพับไปตัวก็เปลี่ยนไปคู่เลย แล้วก็ แกน โลพัสที่มัน พังเนี่ยก็ พันใหม่รอบเท่าเดิมนะ รื้อมายังไงก็ใส่ไปอย่างนั้นนะเดี๋ยวใส่ลงไปก่อน แล้วเดี๋ยวมาดูต่อไป มาถึงท่อนที่เรา ใส่ R ลงแล้วใส่แกนแล้วเตรียมใส่เฟสนะแล้วก็ สัญญาณ ใช้มือเอานะ เราจะเห็น ว่า จังหวะที่มือเราโดนเนี่ยมันจะมี square wave มาที่ขา gate เลยนะ จะย้าย ออกมา วัดที่ gate อีกฝั่งหนึ่ง ก่อนนะ แล้วก็ดูนะ ออกมาแล้วนะฮะ ตอนนี้ จะใช้มิเตอร์บ้างก็ได้นะ มิเตอร์ก็วัดได้ จิ้มไปนะที่ขา gate นะ คอมไป เดี๋ยวหมุนกล้องก่อนนะ เลย ที่ทิมอยู่นะ เหมือนกันนะใช้มือ สัมผัสดู สายเสริมมิเตอร์จะหลุดตัวหมดแล้ว ตัวนี้ให้ดูบ้าง นี่รู้สึกว่าจะหลวมซะแล้ว จะต้องมีการกระดิกและเคลื่อนไหวนะฮะเดี๋ยวเอาใหม่ แบบนี้ นะฮะ หมายถึงว่า มันพร้อมที่จะ ใส่เฟสลงไปได้แล้วนะ ฝั่งนี้มั่ง ความลงไป จะตัดสายก่อน จะต้องมีเหมือนกันนะครับ ที่มันตีลงเพราะว่าสายมิเตอร์ไม่ได้กลับอยู่นะฮะ ใครที่ไม่มีตะขบก็ใช้มิเตอร์อาจจะมาดูตอนใส่เฟส อันนี้ หลังจากที่ใส่เฟสลงไปหมดแล้วนะ เรียบร้อยแกนเรียบร้อยนี่หมดแล้ว จ่ายไฟเข้าเครื่อง วัดตอนนี้ก็ได้เจ้า ยานออกมาแล้วนะ นี่ก็มีอะไรก็ดังเลย เปิดฟัง เพลงหมดนะรอสักแป๊บ นี่ก็ลองจับโฟงจับเฟสดูนะไม่มีร้อนไม่มีอะไรนะ ก็นี้เกิดจะไปเทสหนักๆเฉยๆ ทีนี้ ตอนปีด้านหน้า พื้นฐานออฟแอมรู้กันหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวพาไฟก่อน รู้สึกว่าจะ เจ้า ติดตอนตัวนู้นดีกว่าเนาะ ตัวนู้นก็มองไม่เห็นอีก เจออยู่สูงไปอีกตัวนี้ก็แล้วกัน เจ็บนี้วัดเอา นะ ไอซีเนี่ย ขา8เนี่ยมันไฟบวก15นะขา4เนี่ยไฟลบนะ ขา1เนี่ยมันเอาออก สัญญาณออกนะ แต่ผมวัดมายังปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดอยู่นะขา2ขา3ก็เป็นบวกเป็นลบนะเข้านะ ขาพวกนี้ก็เหมือนกันแค่เป็นสเตอริโอตอนนี้ปกติขาหนึ่งต้องเป็น0นะ ถ้ามันมีไฟออกมาก็มาใส่มาจากพวก R feedback C หรือว่า volume มันชอบขาดมันชอบอะไรนะ ก็จะทำให้ครับเสียงหนึ่งเสียงใด ให้เป็น กลางเป็นแหลมหรือเป็นเบสมากมายก็แก้ที่โทนนะก็ พื้นฐานเป็นช่างทุกคนต้องรู้ศึกษา เป็นอัน จบเจ้าบอร์ดนี้นะครับ